สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์อ่าเปิดรับนักเรียนรุ่นที่ สิบสอง เนาะอ่าวันนี้ก็ เอ่อเปิดรับแล้วใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ผมได้เนาะ B A E W A N G B A N K อ่าใครสนใจอ่าจะเข้ามาเป็นกลุ่มนักเรียนเนาะเข้ามาในไลน์กลุ่มนักเรียนก็ติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ผมได้เนาะเราจะเปิดรับสมัครกันจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาเนาะเพราะว่าเราจะเริ่มไลฟ์รุ่นรุ่น สิบสอง เนี่ย วันที่ ห้า พฤษภาคมนะไลฟ์จนสิ้นสุดจนถึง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 เดือนสิงหาเนาะประมาณปลายเดือนสิงหาแต่เราจะอยู่กันในไลน์กลุ่มจนถึงสิ้นเดือนกันยาโดยประมาณเนาะแล้วก็ ในในกลุ่มในในในกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเราจะมี ไลฟ์ทุกวันวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะก็จะมีถามแผนแผนก็คือจะไลฟ์แผนทองคำนะฮะแผนทองคำ รอบเย็นอ่าแล้วก็มีตัว เซ็ต ห้าสิบ Futures เนาะในการวางแผนการเทรดในวันในวันถัดไปแล้วก็มี ขอหุ้นวันละห้าตัวนะในการทำแผนประจำวัน ส่วน คนที่ จะเข้ามาอยู่มันมีสองกลุ่มเนาะก็คือกลุ่มกลุ่มนักเรียนแล้วก็ส่วนคนที่สนใจอยากจะอยู่ในกลุ่มคนเปิดพอร์ตของตัว ทองคำเนาะก็คือเนี่ยสามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้ใต้ลิงก์ข้างล่างตรงนี้เนาะของของ ในช่อง YouTube เนาะแล้วก็สมัครเข้ามาทาง ไอ บี ได้ก็ เข้ามาแล้วส่วนในในในแผนของตัวทองคำเนาะในเพจในในในช่อง YouTube เนี่ยมันจะเป็นแผนที่ delay นะเป็นแผนที่ delay แล้วก็ ส่งเข้ามาในอัปเดตผมจะอัปเดตในในช่อง YouTube เนี่ยเพียงแค่วันละครั้งในส่วนในไลน์กลุ่มเนาะเราจะคุยกันทุกวันอะ <laughs> คุยกันทั้งวันแหละ แผนรอบกลางวันรอบนึงแล้วก็แผนรอบเย็นรอบนึงเป็นแผนเรียลไทม์เนาะแล้วก็จะมีการ แจ้งสัญแจ้งแจ้งไอเดียหรือหรือว่าวางแผนการเทรดไอเดียเราจุดไหนเป็นจุดที่เราจะประเมินประเมินในการเข้าออเดอร์อะไรพวกนี้เนาะก็เราจะคุยกันในไลน์กลุ่มทั้งวันเนาะก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะเรามาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้เนาะเอ่อไม่เช้าแล้วแหละ <laughs> เกือบเกือบเที่ยงแล้วตอนนี้ วันนี้วันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคมตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีเนาะเดี๋ยวมาวางไอเดียสำหรับทองคำวันนี้กันหน่อย เมื่อวานทองคำเป็นไงกันบ้างอ่ะจากแผนเดิมเมื่อวานที่ให้ไว้ก็คือแผนรอบกลางวันก็คือแผนนี้เนาะมองว่าราคาจะลงมาหา target โซนล่างซึ่งแถวๆโซนนี้เนี่ยเป็น เป็นแนวรับโซน volume ซ้ายมือเนาะแถวๆสัก สาม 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 สอง สาม หก สาม สอง สี่ สาม จริงๆมันจะเป็นตัวเลข สาม สาม สอง สาม สาม เนาะเนื่องจากว่ามันเป็นเป้าลงสุดซอยของเขาแล้วก็เนี่ยมันเป็นโซน volume ของชุดตรงนี้นี่ที่เป็นก้อน อ่าเนี่ยเป็นก้อนสะสมชุดนี้เนาะก็กลายเป็นว่าลงหลุด low หลุด low ตรงนี้เนาะหลุด low ที่ สาม สอง สาม สอง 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 ที่เป็น low ซ้ายตรงนี้ แต่ไม่หลุด low ล่างตรงนี้นะไม่หลุด low ล่างตรงนี้นะลงมาจนถึง สามสองศูนย์แปด เมื่อวานเนาะลงมาถึง สามสองศูนย์แปด แล้วเกิดสัญญาณของ bullish divergence ตามไอเดียตรงนี้เลยเนี่ย ตามไอเดียตรงนี้เนี่ย แผนรอบเย็นก็เลยใช้เป็นแผนการย่อ buy จากข้างล่างตรงนี้เนาะ เมื่อวานก็คือเนี่ยพอลงมาเป็น divergence เสร็จปุ๊บเนี่ยไอเดียมองไว้แถวๆสัก สามสองศูนย์หนึ่ง ตรงนี้เนาะ แต่ว่าเกิดสัญญาณของการกลับตัวขึ้นก็คือ break break ยืนเหนือ สามสองหนึ่งเก้า ได้เราตามเราตาม follow จากชุดนี้ได้เลยเนาะ นี่เราก็ใช้ low นี้เป็นแนว stop loss ขึ้นไปหา target โซนบนเนี่ยก็มองแถวๆสัก สามสองห้าศูนย์ สามสองห้าแปด ซึ่งเป็นแนว key bearish ของ time frame หนึ่งชั่วโมงชุดนี้เห็นไหมชนเสร็จเนี่ยคือเกือบเกือบชนนะก็คือขาดไปแค่เหรียญสองเหรียญแถวๆโซนนี้เนาะ เกิดสัญญาณของการกลับตัวลงเมื่อคืนที่หลุดหลุดอะไรฮะหลุด สามสองสามสี่ ตรงนี้ลงมา ลงมาหาอะไรฮะลงมาหาแนว key bullish ตรงนี้แหละเนี่ยแถวแถวแนวรับโซนล่างแล้วก็เกิดการเด้ง rebound คือตรงตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในกรอบของการ sideway แล้ว อยู่ที่ว่ามันจะเป็นการ sideway เพื่อเพื่อเพื่อลงไปหา target โซนล่างตรงนี้ หรือจะเป็นแค่หรือหรือจะเป็นการ break out ตรงนี้ขึ้นไปเพื่อขึ้นต่อไปหา target โซนบนอ่ะอันนี้แหละเรามาดูกันเรามาดูกันต่อโอเคไปดูในภาพใหญ่ก่อนเนาะไปอ่ะไปดูข่าวก่อนไปดูข่าววันนี้ก่อน วันนี้มีข่าวอะไรกันบ้าง ข่าววันนี้เออดูข่าวนี้เมื่อวานไม่มีข่าวนะ แต่ว่าเล่นกันก็คือเมื่อวานมันมีข่าวในเรื่องของการเจรจาการเจรจาระหว่างอเมริกากับจีนได้ จีน เก็บภาษีอเมริกาเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็อเมริกาเก็บภาษีจีนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ตั้งกำแพงไว้คนละร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ เจรจากันด้วยคือจากเดิมไม่มีอ่าจากเดิมไม่มีแล้วมาคิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนั่งสองเท่าอ่ะ <laughs> แล้วก็ลดลงเหลือ สามสิบ เอออเมริกากับจีน แล้วก็จีนก็คือ อ่าเก็บอเมริกาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเก็บอเมริกาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนั่นไง โลกนี้ โอ้โหใคร อะไรนะใครไม่พอใจอะไรนี่ก็คือแม่ง ขึ้นภาษีแบบมาเฟียแบบนี้ได้เลย <laughs> เอ่อไปดูข่าว วันนี้เนาะข่าววันนี้โอ้โหแม่งตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนโอ้โหแม่งแบบปิด คือดาวโจนส์นะเดี๋ยวเปิดดูดาวโจนส์ให้ดูนิดนึงนี่ อ่าตลาดดาวโจนส์เมื่อคืนเนาะนี่บวกไปแบบปึ้งเปิดกระโดดขึ้นโอ้โหเนี่ยขึ้นแบบรุนแรงมากคือเมื่อเมื่อคืนบวกไป สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ NASDAQ ก็บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย close to high เลยนะโอ้โหใน NASDAQ เปิดมาเช้านี้ตลาดบ้านเราโอ้โห ไม่น้อยหน้าเปิดกระโดดขึ้นแล้วก็โรย <laughs> เปิดกระโดดขึ้นชนเส้นส้มเนาะนี่อ่าหนึ่งสองสามสามที่มองว่าเป็นแนวต้านสำคัญเนาะอ่าหนึ่งสองสอง หนึ่งสองสองห้า หนึ่งสองสามห้าแต่แถวโซนเนี้ยมองเป็นแนวต้านสำคัญแล้วก็ชนเสร็จปุ๊บก็โรยตัวลงมาเนี่ยเหมือนเนี่ยแผน ที เฟก ที่ให้ไว้วันนี้ก็คือเนี่ย แนวต้านใหญ่ก็คือตรงนี้ที่เป็นเป้าใหญ่เนาะอ่าแล้วก็ย้อยตัวลงมาตอนนี้คือทำ bull div ชุดนี้ลุ้นเบรกขึ้นมาชุดนี้แหละแล้วก็ขึ้นต่อไปหาเป้าหมายถัดไปที่แปดศูนย์หกเนาะ อ่าก็อาจจะขึ้นวันวันอื่นก็วันนี้วันนี้ก็อาจจะเล่นไซเล่นแค่นี้แล้วแหละสิบสองจุดประมาณนี้แต่ก็ดูแล้วกันวันนี้อาจจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อไปหาแปดศูนย์หกก็เป็นไปได้ก็เล่นไปตามเทรนด์ไปเนาะโอเคไปในส่วนของข่าววันนี้เนาะวันนี้มีตัว C ตัวเลข ซี พี ไอ เนาะทางฝั่งทางฝั่งอเมริกาอ่าตัวเลขสำคัญนะ เอ่อ ซี พี ไอ วันนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ ยังไม่ขึ้นนะ จริงๆ ซี พี ไอ เงินเฟ้อเนี่ยมันควรจะขึ้นนะ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่า เนื่องจากว่ากำแพงภาษีเนาะ แต่ว่ากำแพงภาษีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าบอกปุ๊บขึ้นปั๊บไม่ใช่นะ เออ ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไปมีผลอีกสัก สองถึงสาม เดือนโดยประมาณ อ่า นี่ก็ Core ซี พี ไอ เนี่ยตั้งค่าไว้ตัวเลขก็คือเหมือนเดิมเนาะ แถวๆสัก สองจุดแปด อ่า ตัว Core ตัว Core ซี พี ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสาม ตัว ซี พี อันนี้ อ่า ตัว Core ซี พี ไอ ตัว ตัวล่างนะ สองจุดแปด สองจุดแปด แล้วตัว ซี พี ไอ ซี พี ไอ เดิม อ่า year on year ก็ สองจุดสี่ ขึ้นมาเป็น สองจุดสี่ โดยประมาณ อ่ะ ประมาณนี้ ตัวเลขอื่นมีไหม ตัวเลขอื่นไม่มีนะ ตัวเลขอื่นไม่มีนะ หลังเที่ยงคืน อ่า ดูตัวเลขหลังเที่ยงคืนนี้ หลังเที่ยงคืนก็ไม่มี โอเค วันนั้นวันนี้ตัวเลขสำคัญก็คือตัวเลข ซี พี ไอ โอเค ไปดูภาพใหญ่เลย ไปดูในแผนทองคำภาพใหญ่วันนี้เนาะ เดี๋ยวไปกันเร็วๆ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราเจอกันในไลฟ์ช่วงเย็นเนาะ ไปดูในภาพของ time frame month ก่อน อ่ะ time frame month เนี่ย โอ้โห ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มา มาเป็นแท่งแดงเนาะ แต่เนื่องจากว่าอะไรฮะ เนื่องจากว่า เฮ้ย ราคา ราคาของ time frame month เนี่ย มันขึ้นมาถึง target เป้า เป้าใหญ่ของมันก็คือชุดนี้เนาะ แถวๆสัก สาม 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 หก โดยประมาณเนาะ ก็คือขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้วที่ สองหกเอ็ดจุดแปด เนี่ย แถวๆโซนเนี้ย สามสามสามหก คือขึ้นมาถึงแล้ว นั้นเมาส์เนี่ย ไอ้มัน มันเนี่ย ก็พร้อมย่อได้ เออ พร้อมย่อได้ ส่วน time frame week สัปดาห์นี้ ถ้าปิดสัปดาห์นี้นะ ถ้าสัปดาห์นี้เนี่ย week เนี่ย ปิดต่ำกว่าฐานของเขียวยาวชุดนี้ นี่ ฐานของเขียวยาวชุดนี้ แถวแถว สามสองสองห้า ถ้าปิดต่ำกว่า สามสองสามห้า ในสัปดาห์นี้นะ โอ้โห เป็นการกลับตัวลงของ time frame week นะ มองย่อต่อ มองย่อต่อ แล้วดูเนี่ยนี่ เห็นไหม week เริ่มที่จะหักหัวลงแล้ว week เริ่มที่จะหักหัวลงแล้ว แต่ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือการย่อลงมาเนี่ย ถ้าย่อไม่หลุด นี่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 ย่อไม่หลุด สองพันห้าร้อย เนี่ย โอ้โห ก็ เจ็ดร้อย เหรียญอะ ย่อไม่หลุด สองพันห้าร้อย ยังคงเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ เพื่อขึ้นไปหาเท่าไหร่ฮะ สามพันหก อ่า สามห้า สามห้าห้าศูนย์ โดยประมาณ อ่า สามห้าห้าศูนย์ นะ อ่า ก็ยังมี target ถัดไปของ time frame week ให้ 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 ให้ขึ้นไปทดสอบอยู่ อ่ะ ส่วน time frame day ตอนนี้เนี่ย เราลุ้นจน oversold แล้ว นี่ เห็นไหม อีกนิดเดียวก็จะ oversold แล้ว ประเด็นคือถ้ายังไม่หลุดเลยฮะ ยังไม่หลุด swing low ซ้าย ตอนนี้คือยังอยู่ในฝั่งของ up trend แหละ แต่ว่าอยู่ในกรอบของการ sideway ของชุดตรงนี้ นี่ ท่อนนี้เนาะ ท่อนนี้ อ่า ซ้ายมือข้างล่างตรงนี้ นี่ ซ้ายมือข้างล่างตรงนี้ สามสองศูนย์สาม ยังไม่หลุดนะ ยังไม่หลุดนะ เมื่อวานเนี่ยลงมาทำ low ไว้ที่ สามสองศูนย์เจ็ด สามสองศูนย์เจ็ด เกือบหลุดไปแต่ว่าไม่หลุดนะ แต่ว่ามีโอกาสไหม มีโอกาสมากๆเลย ก็มันเป็นคือเวลาลงเห็นไหม ลงร้อยเหรียญร้อยเหรียญ เมื่อวานก็ลงร้อยเหรียญ เปิดกระโดด gap down ลงมานะ ร้อยเหรียญเช่นเดียวกัน เออ ร้อยเหรียญเช่นเดียวกัน ก็
อ่า target ของ time frame day week เนี่ยอยู่ยังอยู่ที่ สามสอง สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม ห้า ห้า ศูนย์ เนาะแต่ว่า time frame day เนี่ยยังมีเป้าถัดไปอยู่ที่ สามพันหกร้อย ต้นๆนี่ สามพันหกร้อย ต้นๆ ก็ลุ้นกันต่อแล้วกัน ตอนนี้ day ยังไม่มีการกลับตัวขึ้นนะ ก็เล่นเด้งเด้ง sell ยังได้เปรียบอยู่ ประเด็นเราจะหาจังหวะเด้ง sell ตรงไหนก็หาจังหวะในการเด้ง sell ตอนที่เขาขึ้นไปทดสอบแถวๆสักครึ่งหนึ่งของ key bearish ของเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานมันมาเป็นแท่งแดงยาวเนาะ เพราะนั้นแนวต้าน แนวต้านของ day ก็จะอยู่แถวๆอ่าสักครึ่งหนึ่งของแท่งนี้หรือแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ประมาณ สามสองหกศูนย์ วันนี้มอง rebound ไปหา สามสองหกศูนย์ นะ โอ้เมื่อกี้อยู่ที่เมื่อกี้ยังอยู่ สามสองสามเจ็ด อยู่เลยนะ เมื่อกี้ยังอยู่ สามสองสามเจ็ด อยู่เลยนะ นี่ขึ้นมา สามสองสี่เจ็ด แล้วโหแม่งเร็วมาก สิบ เหรียญ <laughs> เร็วมาก สิบ เหรียญ อ่าโอเค ในส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมงตอนนี้โอ้โห สี่ ชั่วโมงนี้แอบสวยเหลือเกิน เนื่องจากว่าอะไร นี่มันเป็นทรงสไตล์นี้เลยก็คือสะสมนะ เป็นทรงสะสมสะสมโซนนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสะสมโซนนี้ พอสะสมโซนนี้ low high คือถ้ามัน break high ที่ สามสองเจ็ดหก ขึ้นไปได้ เรามองเป็นการกลับตัวขึ้น สี่ ชั่วโมงตอนนี้เนี่ย oversold แล้ว แล้วก็สัญญาณที่เห็นคือไม่หลุด low ซ้ายนะ แต่มันเป็นสัญญาณของ hidden เห็นไหมนี่นี่อ่านี่สัญญาณ hidden นะ ไม่หลุด low ซ้ายนะ ไม่หลุด low ซ้ายอ่า อาร์ เอส ไอ เป็นไง อาร์ เอส ไอ ก็น่าจะ convergent เนาะน่าจะ convergent อ่าของ Sto Sto ก็ convergent แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ระหว่างสวิงนี้กับสวิงนี้เห็นไหมเนี่ยคอนอันนี้แหละอ่า hidden bull มาแล้วเพราะฉะนั้นมองว่ามีโอกาสที่มันจะ rebound ขึ้นไปอย่างน้อยก็หนึ่ง Sto overbought ของ time frame อ่าสี่ชั่วโมง แล้ว สี่ ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยเหมือนเป็นการสะสมกำลังนะจาก high ตรงนี้นะ นี่เนี่ยกำลังสะสมกำลังชุดล่างตรงนี้อยู่นี่โอ้โหนี่ก้อนใหญ่มากเลยนี่ท่อนนี้เนาะแล้วว่าแต่ว่าข้างบนเนี่ยโหหนาแน่นมาก คือดีกรีข้างบนกับดีกรีข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยเล็กกว่าเนาะดีกรีข้างบนใหญ่กว่าก็ควรที่จะสะสมกำลังแถวๆโซนเนี้ยหรือไม่ก็เด้งเด้งขึ้นไปก่อนอย่างเด้งขึ้นของ time frame หนึ่งชั่วโมงก่อนประมาณนี้อ่านี่คือเด้งเด้งขึ้นของ time frame หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยเด้งขึ้นของ time frame หนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็ย่อย่อยก low แล้วก็ค่อยค่อยไปต่ออ่าอะไรประมาณนี้เนาะของ time frame หนึ่งชั่วโมงมองประมาณนี้มองประมาณนี้อ่า time frame time frame one hour ตอนนี้เกิดสัญญาณของการกลับตัวขึ้นแล้วเนาะก็คือตั้งแต่ตอนที่เมื่อคืนนั่นแหละตอนที่เขา break high ตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยตรงนี้เนาะแถวๆสามสองสามหนึ่งก็อ่ามองมองขึ้นมองขึ้นตอนนี้ตอนนี้เนี่ยต้องมาดูแหละว่าเอ่อยืนจะยืนเส้นฟ้าตรงนี้ได้ไหมถ้ายืนเส้นฟ้าตรงนี้ได้ก็มองขึ้นต่อไปหาเนี่ยกรอบกรอบบนที่เป็นแนวต้านของชุดตรงนี้เลยนี่นี่เนี่ย volume กองนี้เนาะเนี่ยก็ลุ้นลุ้นกันแถวๆนี้แต่ว่าถ้ายืนไม่ได้นะโอ้โหแม่งมีมีลงต่อ <laughs> ยืนไม่ได้ก็มีลงต่อซึ่งเป้าหมายในการลงต่อนะของ time frame one hour เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นี่อ่านี่นี่นี่คือสวิงของชุดนี้เนาะมันมีเป้าลงเป้าลงอยู่ที่สามหนึ่งเก้าเจ็ดอ่านี่สามหนึ่งเก้าเจ็ด อ่าตรงนี้เป็นแนวแนว แนวลงถัดไปเออแนวลงถัดไปแล้วก็สวิงของ อ่า one hour ตรงนี้เนาะที่เรามองเป็นชุดคลื่นเดียวกันก็คือ สามหนึ่งแปดสี่ นี่ สามหนึ่งเก้าเจ็ด สามหนึ่งแปดสี่ ตรงนี้เป็นเป็น นะเป็นแนวรับถัดไปของ time frame อ่า one hour เนาะอ่าแท่งเทียนเหมือนจะเห็นแท่งเทียนคีแท่งเทียน bullish มาแล้ว แล้วก็เบรกกรอบปรับฐานกำลังกำลังจะเบรกกรอบปรับฐานขึ้นไปเนาะกำลังจะเบรกกรอบปรับฐานขึ้นไป ในส่วนของ time frame one hour เนี่ยลุ้นจน overbought ก่อนละกัน ตอนนี้คือใกล้แล้วนี่ผมตั้ง alert ไว้อย่างนี้เนาะ นี่ตั้ง alert ไว้ ใครที่ยังมี buy มาจากเมื่อคืนอ่าหรือ buy มาเมื่อเช้าตอนที่เขาย่อลงมาจน oversold ของ สิบห้า นาทีก็ ลุ้น ลุ้นดีดขึ้นไปนี่ สิบห้า นาทีเนี่ย สิบห้า นาทีเนี่ยก็คือตอนเช้าเนี่ยมันลงมาจนจิ้ม oversold ตรงนี้เนาะคือมันอยู่ในกรอบมันอยู่ในกรอบปรับฐานของชุดตรงนี้ คือ low นี่นี่คือ bullish div เห็นไหมนี่คือ bullish div อ่านี่คือ low อันนี้คือ swing high ที่ทำไว้เมื่อคืน แล้วก็เกิดการฟอร์มกรอบปรับฐานในกรอบชุดนี้ เห็นไหมในกรอบชุดนี้นะ แล้วก็มีมี bullish มีมี bull div จากชุดตรงนี้ ตอนนี้คือ break out ตรงนี้ขึ้นไปแล้ว ตอนนี้คือ break out ตรงนี้ขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะหา อ่าคือตอนนี้ overbought แล้วเราหาจังหวะในการย่อ buy จากข้างล่างเนี้ยเพื่อขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบน อ่าขึ้นขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบนโดย อ่า ข้างล่างตรงนี้เรามองเป็นเป้าไกลแล้วกันเนาะ ข้างล่างตรงนี้เรามองเป็นเป้าไกล เป้าของต้นรอบอยู่ตรงนี้ นี่ นี่สามสองห้าศูนย์แล้วเป้าของชุดหลังก็คือตรงนี้เนี่ยก็เพราะมันมันมัน break swing ซ้ายตรงนี้ขึ้นมาเนาะ เราหาแนว cluster เห็นไหมมันจะมีแนว cluster อยู่ที่ สามสองหกศูนย์ เราดูอาการแถวๆสามสองหกศูนย์นี่แหละ เมื่อกี้ก็ สามสองหกศูนย์ เป็นแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ของของ day แท่งแท่ง day แท่งที่แล้วถูกไหม นี่ อ่าเนี่ยเรามองเป็น target ในการขึ้นแต่ว่าตอนนี้คือเราเจอเราเจอเขียวยาวไงพอเจอเขียวยาวแล้วมันมีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อ ส่วนถ้ามันหลุดฐานของเขียวยาวตรงนี้ ตอนนี้หน้างานคือถ้าหลุดฐานตรงนี้นะ เรามองย่อ นี่ตรงนี้นะ ราคาเปิดตรงนี้คือ สามสองสามแปดจุดห้าเก้า นี่ จุดห้าเก้า อ่าสามสองหกศูนย์ข้างบนเนาะ แล้วก็ เราวาง volatile ไว้ที่เจ็ด เจ็ดอ่าเรามองเป็น วันคือมันวิ่งวันละร้อยเหรียญ และเนี่ยมันเป็นการสะสมโซนล่างนะ คิดว่าน่าจะดีดไปได้แรงๆนะ คิดว่าดีดไปได้แรงๆนะ ส่วนแนวรับโซนล่าง เรามองที่ แนวหก ชุดนี้เรามองเรามองสักแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ของทั้งสวิงทั้งชุด อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ นี่ คือมันมาแล้วไง เนี่ยสามสองสองสามแต่ไม่เป็นไร วางต่อ อ่า เนี่ย สามสองสองสาม จนถึง นี่ จนถึงโลนี้แหละ สามสองสองสาม จนถึง สามสองหนึ่งเจ็ด สามสองสองสาม มันมาแล้วเออมันมาแล้ว อ่าสามสองสองสามจนถึงสามสองหนึ่งเจ็ดถ้าย่อนะถ้ามันจะย่อนะควรย่อมานี่คือถ้าหลุดถ้าหลุดสามสองสามแปดลงมาก็มองย่อถึง target โซนล่างอีกอีกรอบหนึ่งอยู่ในกรอบ sideway อีกรอบหนึ่งแล้วเราใช้ low low ซ้ายตรงนี้แหละนี่เนี่ย เป็นแนว stop loss สามสองศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดเก้า เนี่ยสามสองศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดเก้าเป็นแนว stop loss ผมใช้เป็นสามสองศูนย์เจ็ดถ้วนแล้วกัน นี่สามสองศูนย์เจ็ดถ้วนเป็นแนว stop loss ส่วนเป้าไกลก็คือจะอยู่ตรงนี้แหละ สามสอง สามหนึ่งแปดสี่ สามหนึ่งแปดสี่เป็นเป้าไกลเนาะ สามหนึ่งแปดสี่ถึง อ่าเจ็ด เจ็ดเจ็ดเหรียญเนาะอ่าเก้าหนึ่ง นี่ สามหนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้เป็นแนวรับถัดไป ถูกไหม ข้างบนกี่เหรียญนะอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะหกเหรียญไหม เอออันนี้หกเหรียญเพราะนั้นขยับขึ้นไปหน่อย นี่สามสองสองสี่โอเค อ่ะนี่กรอบกรอบได้แล้วประมาณนี้แผนแผนรอบกลางวันวันนี้เนาะส่วนแนว stop loss ก็ต้องใช้ swing high ตรงนี้แหละเป็นแนว stop loss สามสองแปดหนึ่งเนาะนี่ สามสองแปดหนึ่งจุดห้าแปด เอ๊ะใช่ไหม เออถูกแล้วสามสองแปดหนึ่งจุดห้าแปด เอได้แล้ว แผนวันนี้คือกลยุทธ์หลักก็เด้ง sell แหละแต่ว่าเนื่องจากว่าราคามันมาจากโซนล่างเนาะเรามองเป็นการย่อ buy เพื่อขึ้นไปหาข้างบนเนาะ ก็ดูอาการแล้วกันดูอาการข้างบนแล้วกันโอเคประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผม label ตัวอักษรให้แป๊บนึง อ่ะสรุปแผนโอ้โหไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยเนาะจากสามสิบแปดเมื่อกี้นะจากสามสิบเจ็ดเมื่อกี้โอ้โหเห็นเห็นอยู่หลัดๆตรงนี้เนาะโอ้นั่นขึ้นเร็วมากขึ้นไปที่สามสองห้าศูนย์แล้วเป้าหมายของรอบกลางวันวันนี้นะเรามองที่สามสองหกศูนย์จนถึงสามสองหกเจ็ดแถวๆโซนนี้อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูอาการกันแถวๆนี้แล้วกันโดยจริงๆถ้ามันจะไปต่อก็คือมันจะไปต่อแถวๆโซนนี้แหละแต่ว่าไม่ควร break high ตรงนี้เนาะหรือไปถึงหรือถ้าไปถึงก็คือไปถึงแนว gap ตรงนี้เลยแล้วก็เกิดอาการย่อพักตัวลงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตหน้างานให้เรื่อยๆเนาะก็มองขึ้นต่อไปหาเป้าถัดไปที่สามสองหกศูนย์ สามสองหกเจ็ดสำหรับคนที่มี buy มาแล้วเนาะข้างล่างเนาะแต่ว่าถ้าย่อลงมาควรจะย่อมาแถวๆโซนแนวรับโซนนี้แหละที่มันเป็นโซน volume ที่เป็นกองกองใหญ่เลยแหละวันนี้นะเมื่อเทียบกับกองนี้นะนี่ เห็นไหมเนี่ยกอง volume ชุดนี้คือ อ่าสะสมกำลังท่อนนี้เนาะ แล้วก็ยืนยืนท่อนนี้ได้ปุ๊บเลยเนี่ยมองขึ้นถ้าไปไกลๆเลยก็คือสามารถขึ้นไปได้ถึงแถวๆโซนนี้เลยแต่เราวางไอเดียว่าเนี่ยแถวๆโซนหกศูนย์หกเจ็ดตรงเนี้ยมองเป็นแนวต้านไว้ก่อนแล้วกันอ่ะเพราะมันเป็นแนว key bearish ของแท่งนี้เนาะของ time frame อ่าหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ time frame day ด้วยโอเคฮะกรอบวันนี้ประมาณนี้ฮะใคร มี buy มาแล้วก็ลุ้นลุ้นไปหาแนวต้านแล้วกัน ส่วนคนที่ยังไม่มีหรือรอจังหวะในการเล่นเด้ง sell เนื่องจากว่าเทรนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ time frame สี่ ชั่วโมงเป็น sideway down เนาะแล้วก็ day เนี่ยเป็นการพักตัวก็เดี๋ยวมาลุ้นกันแถวแถวโซนบนนี้แล้วกันในการเล่นเด้ง sell เนาะโอเค แผนวันนี้ประมาณนี้ฮะขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ